พลเอกประวิตรเยือนเมืองตราด สั่งชลประทานลุยพัฒนาแหล่งน้ำบรรเทาปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้ง วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โครงการแก้มลิงหนองฉุงใหญ่ อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ หรือกอนช.ลงพื้นที่ตรวจราชการและติดตามโครงการด้านทรัพยากรน้ำพื้นที่จังหวัดตราด โดยมีดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน นายธินกร เหลือล้น ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เก้า นายเกรียงศักดิ์ พุ่มนาค รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เก้า นายธำรงศักดิ์ นคราวงศ์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานตราด และผู้เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่และบรรยายสรุปผลการดำเนินงาน
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาลงเปิดตรวจราชการ และพบปะพี่น้องทุกคนในวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการดังนี้นะครับ ให้เร่งรัดขับเคลื่อนอ่างเก็บน้ำวังตะโนดให้เป็นไปตามมติของกนชครั้งที่สี่เมื่อปีหกห้าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมหกห้า สร้างการมีส่วนร่วมและการรับรู้และขอความร่วมมือจากทุกท่านให้ช่วยกันคิดช่วยกันทำเพื่อการพัฒนาประเทศไปพร้อมๆกับรัฐบาลต่อไป
ดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกว่า ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางในพื้นที่ภาคตะวันออก มีปริมาณน้ำรวมกันทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบของปริมาณน้ำรวมกัน ภาพรวมสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคตะวันออกปีนี้ ถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เพียงพอใช้ทุกภาคส่วนตลอดหน้าแล้งนี้
จังหวัดตราดเองเป็นหนึ่งในแปดจังหวัดของภาคตะวันออกนะครับ ซึ่งกรมชลประทานได้มอบหมายทางสำนักงานชลที่เก้าในการดูแลตรงนี้ ในพื้นที่ของภาคตะวันออกเองจะมีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่หกแห่งด้วยกันนะครับ เช่นอ่างมินทจินดา อ่างบางพระนะครับขนาดกลางเจ็ดสิบหกแห่ง สถานการณ์น้ำปัจจุบันเองทั้งอ่างขนาดใหญ่ขนาดกลางนะครับ มีปริมาณน้ำอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี สิ่งที่สำคัญคือเรามีแผนในการจัดสรรน้ำนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกาเต็มที่สุดเอา สามสิบ เมษาเราจัดสรรทั้งหมดอยู่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร หรือประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญนะครับ เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าในปีนี้ปริมาณน้ำที่ใช้อยู่ที่คงเหลือ หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะครับ
ทางนี้กรมชลประทานได้ดำเนินโครงการสนับสนุนน้ำในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา ห้า โครงการได้แก่ หนึ่ง โครงการผันน้ำคลองพระองค์ชัยยานุชิต คลองพันทองถึงอ่างเก็บน้ำบางพระ สอง ท่อผันน้ำแม่น้ำบางปะกงถึงอ่างเก็บน้ำบางพระ สาม ท่อผันน้ำอ่างเก็บน้ำประแสถึงอ่างเก็บน้ำคลองใหญ่ สี่ ท่อผันน้ำอ่างเก็บน้ำประแสถึงอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล ห้า โครงการผันน้ำคลองวังตะโนดถึงอ่างเก็บน้ำประแส ในส่วนของจังหวัดตราด กรมชลประทานได้ดำเนินโครงการแก้มลิงฉุงใหญ่ ตำบลประณีต อำเภอเขาสมิง ด้วยการขุดลอกแก้มลิง เนื้อที่ประมาณ แปดสิบ ไร่ พร้อมก่อสร้างฝายน้ำล้น และท่อระบายน้ำปากคลองสองแห่ง เมื่อแล้วเสร็จจะสามารถเก็บกักน้ำได้ประมาณ หนึ่งล้านหกแสน ลูกบาศก์เมตรต่อปี เป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของราษฎรในพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ ครัวเรือน ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรได้กว่า หนึ่งพัน ไร่ ทั้งยังสามารถช่วยชะลอน้ำในช่วงฤดูน้ำหลาก และบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ด้านล่างได้อีกด้วย ในการนี้รองนายกรัฐมนตรีได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำและอุทกภัยให้แล้วเสร็จตามแผนที่วางไว้ พร้อมดำเนินการตาม สิบ มาตรการรองรับหน้าแล้งอย่างเคร่งครัด จะเตรียมแหล่งน้ำสำรองหรือแหล่งน้ำทางเลือกอื่นๆ เพื่อป้องกันการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออก โดยได้เน้นย้ำให้กรมชลประทานเร่งดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำคลองวังตะโนด จังหวัดจันทบุรี และโครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่สำคัญ เช่น อ่างเก็บน้ำห้วยสตอ จังหวัดตราด ให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เพื่อเดินหน้าขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาด้านน้ำให้เป็นรูปธรรม พร้อมเสริมสร้างกระบวนการมีส่วนร่วม และสร้างการรับรู้ให้กับภาคประชาชน เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในระดับพื้นที่ได้อย่างมั่นคงยั่งยืนต่อไป